สเตอร์ดาร์บี้ไม่ได้ดูฮะคุณเจ๋ง
ดูคุณเล่นรัวๆนะคุณเล่นรัวๆมันยังไงมัน เหนื่อยวะเหรอแล้วพักผ่อนน้อยวะ
มีกิจกรรมนิดหน่อยฮะเมื่อคืน <laughs> กับคนที่บ้านนะฮะ ผมไม่กินไม่ช่วยไม่เป็นเพื่อนก็ บ่นนะฮะคุณเจ๋ง แล้วก็หงุดหงิดไม่พอใจอะไรเงี้ย
เหรอ
ก็เลยต้องนั่งเป็นเพื่อน
อ๋อเหรอ
นั่ง ก็ไม่คุยฮะผมไม่ได้คุยฮะฟังอย่างเดียวฮะ
ครับ
พอคุยกันก็ เหมือนกับ ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะฮะคุณเจ๋ง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยยาวนิดนึง
อ๋อยาวนิดนึงนะ
ครับผม
ครับผม
นะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ
นะครับอ่ะก็เมื่อวานนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยโหน่าสนใจพี่โดยเฉพาะคู่เอเวอร์ตันกับเชลซีไง
ครับผม
เชลซีคือถ้า ชนะได้นะก็จะขึ้นจ่าฝูงเลยนะฮะ
อืม
ก็จะมีแต้มเพิ่มเป็น24 25เลยนะพี่นะ
ครับ
24แต้มขออภัย3ถ้า24ฮะ
ตอนนี้เชลซีมี22คุณเจ๋ง
อ๋อ22ขออภัยนะฮะ22ก็ไป 25นะครับ25ก็จะขึ้นจ่าฝูงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ไปแพ้กับทีมเอเวอร์ตันเฉยเลยพี่โดยจุดโทษฮะ
ครับ ซิฟี่ซิกุสัน
ยิงจุดโทษเข้าไปเพราะว่าไอ้เจ้าเอดูอาร์เมนดี้ไงไปลุ่มล่ามพี่
ครับ <laughs>
ไปชนกับไอ้โดมินิกคาร์เวอร์วินไง
ครับผม
ผู้ตัดสินก็เป่าปรี๊ดเชียร์ไปที่จุดโทษเลยฮะ
โอ้
เดี๋ยวกีฟี่ซิกูซันก็ยิงแบบเหนือชั้นนะพี่
นกหวีดหวานเลย ครับผม
แกเป็นคน แม่สายฮะ
ภาคเหนือแหละฮะ
เหนือโอ้ยิงแบบ บัดใจนะประตูพุ่งไปทางแกยิงไปอีกทางแบบเบาๆพี่
ครับผม อืม
เหมือนยิงของอิลิคาโตน่าเลย
อุ๊ยนะฮะอ่านใจผู้รักษาประตู
ทดสอบเลย
ครับผม
ก็เอเวอร์ตันก็ชนะไป 1-0 ก็ทำให้เชลซีนะครับ22คะแนนนะพี่นะครับก็หมดโอกาสที่จะแซงขึ้นนำจ่าฝูงนะครับแซงสเปอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลฮะ
ครับผม
แพ้เฉยเลยนะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ 0-0 เกมคู่นี้
ครับ
บ็อกบาร์ลงตัวจริงด้วย
อุ๊ย
เล่นดีนะวันนี้ผมดู ก็
แล้ว
ใช้ได้คือแม็กไวร์ก็โอเคแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ย
เล่นดีเล่นดีแล้วทำไมไม่ชนะฮะ
ไม่คือซิตี้เขาก็มาดุเหมือนกันเพราะว่าถ้าว่าแมนยูเกมนี้เล่นเหมือนเจอไลป์ซิกนะพี่นะ
ครับ อืม
คือถ้าเล่นเกมนี้คล้ายๆกับตอนที่ไปเยือนไลป์ซิกนะรับรองเขารอบไปแล้วแชมเปี้ยนลีกอะ
แล้ว คุณเจ๋งจะย้อนทำไมฮะ
ไม่ก็บอกดูก็ดูเดี๋ยวโหแล้วที่จริงเนี่ยได้จุดโทษเลยนะ
คือเล่นเหมือนไลซิกก็ แพ้
ครับ
นะฮะเอาตรงๆคุณเจ๋งอย่าบอกเข้ารอบ
ไม่ก็คือว่าถ้าว่าเกมนี้เล่นเกมเจอซิตี้เนี่ยนะครับถ้าฟอร์มแบบนี้นะเจอไลป์ซิกชนะไปแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเอาฟอร์มที่เล่นกับแมนซิตี้เนี่ย
ครับ
ไปเล่นกับไลซิก
ครับ
ก็ผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้ว
ใช่ฮะ
แต่ว่าวันนั้น
ครับ
เล่นไม่เหมือนแบบนี้ ก็เลยตกไปเล่นในยูโรปาลีก
ครับ
คุณเจ๋งจะทับถมใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ต้อง <laughs> เพราะว่านี้ได้ที่ยิงได้จุดโทษเลย
ครับผม
นะครับมาคาแรดฟอร์ดนะฮะที่โดนคลายวอลเกอร์เตะเข้าที่เท้าไง
ครับ
ผู้ตัดสินนะครับก็คริสคาวานอยพี่คาวานาบะก็เป่าจุดโทษเลยแต่ว่า
อืม
มาเช็ค VR พี่
ไม่ให้
ล้ำได้ไปก่อน จังหวะที่เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็หลบไอ้คายวอลเกอร์เตะเข้าที่ขา
อืม ครับ
ล้ำหน้าไปก่อนไม่งั้นได้จุดโทษไปแล้ว โอ้จุดโทษตลอดเลยอ่ะ
เสียดาย ก็จริงๆก็น่าจะนิดนึงนะฮะก็เป่าให้ไปก่อนก็ได้
ครับ ก็ได้เยอะแล้วแมนยูอ่ะ จุดโทษเยอะแล้วอ่ะ
<laughs> ครับผม
ครับ
นั่นมันฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าจำผิดหรือเปล่า
อ๋อฤดูกาลนี้ก็ได้เยอะ
เอาเหรอฮะ
ก็เสมอไป0-0
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็แมนยูนะครับมีอยู่ที่20แต้มนะพี่
ครับ
นะครับซิตี้ก็มีอยู่ที่19แต้มนะครับ
เอสัปดาห์ก่อนยังดูอันดับ4อันดับ5อยู่เลยไหมฮะ
ก็หล่นบ้างเลยครับพี่
นี่ล่วงมาอยู่อันดับที่8 ของตารางคะแนน
ช่วงนี้นะ เพราะว่าเวสต์แฮมก็อะไรก็ขึ้นไปพี่นะครับเมื่อวานนี้เอ็กเซนก็ชนะเวสต์บอมไป
ใช่
2-1 นะแล้วก็คู่แรกของ เมื่อคืนนะฮะวูฟก็แพ้กับวิลล่าไปนะครับ0-1 ครับ
ครับผม
วิลล่าก็ขึ้นลงนะพี่นะ
อืม
ทีมวิลล่านะครับตอนนี้10นัดนะครับมีอยู่ที่18แต้มนะพี่
ครับ
ครับ
ดูตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับสถานการณ์ในปัจจุบันของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์นำจ่าฝูงนะครับเตะ11นัดมี24คะแนนเท่ากับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ11นัด24คะแนนแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ยสเปอร์บวก14นะครับส่วนลิเวอร์พูลบวก9นะฮะ
ได้เลยฮะ ครับ
อันดับ3เป็นเชลซีที่คุณเจ๋งเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับพลาดเก็บแต้มนะครับก็ มี22คะแนนเท่าเดิมนะครับอยู่ในอันดับที่3นะครับจากการลงเตะไป12นัดนะครับ อันดับ4เป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับ11นัดมี21คะแนนอันดับ5เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ12นัดมี20คะแนนอันดับ6เซาท์แฮมป์ตัน20คะแนนอันดับ7เอเวอร์ตัน20คะแนนนะครับอันดับ8แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมี20คะแนน แล้วก็อันดับ9เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ11นัดมี19คะแนนนะฮะอันดับ10แอสตันวิลล่า18คะแนนอันดับ11นิวคาสเซิลยูไนเต็ด17คะแนนวูฟแฮมป์ตันอยู่อันดับ12ครับมี17คะแนนคริสตัลพาเลซอันดับ13ลีดยูไนเต็ดอันดับ14อาร์เซนอลอยู่อันดับ15นะครับมี13คะแนนจาก11นัดนะครับไบรตันอยู่อันดับ16ฟูลแลมอันดับ17นะครับแล้วก็3อันดับสุดท้ายครับคุณเจ๋ง เบอร์ลี่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะ
ครับ
เชฟฟิลด์เนี่ย มีแต้มเดียวครับผม
ก็ รู้เกมที่แล้วพี่นะครับก็จะได้แต้มอยู่แล้วเจอกับเลสเตอร์ไง
ครับ
ครับโดนเจมี่วาร์ดี้ยิงนาทีสุดท้ายนะครับกุนซือคริสไวเดอร์โอ้โห
ครับ
ยืนอยู่นั่งแบบสุดเลยฮะเขาสุดเลยอ่ะ
<laughs> สุดลงไป
คือก็จะเราจะได้แต้มอยู่แล้วอ่ะ
ต่อหน้าต่อตา ครับ
แล้ววันนี้เชฟยูไนเต็ดก็จะไปเยือนทีมแรงอย่างซาแธมป์ตันด้วย ซาแธมป์ตันก็โอ้โหผลงานช่วงหลังนี่อย่าไปยุ่งเขาเลยพี่นะ
โอ้โห
ครับ9นัด10นัดที่ผ่านมาแพ้แค่2เกมพี่ และชนะไป ถึง6เกมด้วยกันนะฮะ
หนึ่งในนั้นแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ1ใน2ใช่ไหม
ครับผม
ผมจำได้ เชฟฟิลด์เนี่ยเตะ11นัด แพ้ไปถึง10ฮะคุณเจ๋ง
ครับ
เสมอ1นะครับ
เสมอเกมเดียวอ่ะ
ยังไม่ชนะใครเลย
โอ้ผลงานไม่เหมือนซีซั่นก่อนนะ
ฮะ
เชฟยูไนเต็ดนะครับก็ดูรายการวันนี้ เชฟยูไนเต็ดเนี่ยจะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันก่อนเลยคู่แรกพี่
ครับ
ในเวลา 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็พาเลซนะพี่นะ
ครับ
วันนี้ก็จะลงสนามนะครับเจอกับสเปอร์นะครับสเปอร์จะลงเตะก่อนทีม ลิเวอร์พูลพี่
สเปอร์เตะ 3:15 น.
ครับ
นะฮะไปเยือนคริสตัลพาเลสส่วนลิเวอร์พูลจะไปเยือนฟูลแลม 5:30 น
5 ทุ่มครึ่งวันนี้
ครับ
ครับแล้วก็เลสเตอร์นะครับตี 2:15เจอไบรตันแล้วก็อาร์เซนอลเจอเบอร์ลี่นะครับตี 2:15เช่นกัน
ผมเชื่อว่าคุณเจ๋งไม่พลาดคู่ลิเวอร์พูลกับฟูลแลมแน่นอน
นะครับ ทำไมฮะ
เพราะว่าคู่แรกเนี่ยสเปอร์จะบุกไปชนะคริสตัลพาเลซก่อนนะฮะ
สเปอร์ก็ใช่ว่าจะนะเพราะว่านี่ดาร์บี้แมตช์แห่งลอนดอนนะพาเลซเนี่ยผลงานดีนะฮะ
ครับผม
พาเลซนัดล่าสุดเนี่ยชนะด้วยนะพี่
ก็เชียร์
ชนะบุกไปชนะเวสต์บรอม
พาเลซใช่ไหม
5-1 อ่ะ
ครับ
ครับ
พูดอย่างนี้หมายถึงเชียร์พาเลซ
ก็เอาใจช่วย
ครับผม
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้เรียกว่าดูกันแบบช็อตต่อช็อตเลยนะคุณเจ๋งนะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้แต้มเท่ากันด้วยนะฮะต่างกันแค่ผลต่างประตูได้เสียนะครับระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับลิเวอร์พูลคืนนี้ลุ้นกันครับ นะฮะเดี๋ยวให้คุณเจ๋งฟันธงลงสกอร์ในช่วงเบรกสุดท้ายเบรกที่2
อ๋อได้เลยฮะแล้วก็มี ฟุตบอลไทยลีกด้วยนะพี่
ครับผม
นะครับเห็นว่าวันฟุตบอลไทยลีกก็โอ้โหน่าสนใจก็3คู่เลยมีนะรายงานไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีประเด็นของธีราทรบุญมาทันด้วยที่บินกลับมาเมืองไทยไงมากักตัวไง
ฮะ
ไม่ได้เจอหน้าลูกเมียมาปีหนึ่งอะพี่
โอ้โหคิดถึงนะ
คิดถึงแล้วก็เจ้าตัวก็โพสต์ว่าเดี๋ยว อยู่เมืองไทยสักระยะ จะอัปเดตให้ทราบด้วยกันก็มีกระแสข่าวไง
ครับ ฮะ
ที่จะย้ายกลับมาเล่นในศึกไทยลีกอีกครั้งหนึ่งกับสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดครับ
โอ้เอาหมดเลยเหรอฮะ
โอ้ถ้าอยู่ BG แล้วใครจะสู้แบบนี้ฮะ
เมื่อวานก็เพิ่งได้ปฐมพล
ครับ
นะวันก่อนนะเพิ่งได้ปฐมพลไปอีกคนหนึ่งแล้วก็เมื่อวานโอ้โหบุก
น้องปฐมพลนะ
ฮะ
ที่เล่นอยู่กับโปลิศเทโรอ่ะทีมชาติไทยไง
มิกกี้
น้องมิกกี้อ่ะ
ครับ
ครับที่ร้องเพลงอ่ะพี่ ฮะ
ก็
มิกกี้ที่ร้องเพลงไง
ไม่ใช่
ฮะ
มิกกี้เป็นนักฟุตบอล
อ๋อเป็นนักฟุตบอลนะ
ที่ติดทีมชาติไทย ในยุคของอากิระนิชิโนะเกมอุ่นเครื่องนะครับที่ เจอกับนครปฐมยูไนเต็ดไง
ใช่
นะฮะ
นี่อะไรนะ มิกกี้อะไรปฐมพลเจริญรัตนพิรมนะพี่
ครับผม
ส่วนมิกกี้ที่ร้องเพลงนั้นเป็นมิกกี้ อย่าให้เขารับรู้
คนเดียวกับ นิกกี้9นิ้วอะฮะหรือว่าคนละคน
อันนั้นมิกกี้ฮะ
อ๋ออันนี้
อันนั้นมิกกี้ อันนี้มิกกี้
อ๋อ ครับ
ครับผม
<laughs> คืออุ้มเนี่ย ไม่ได้เจอหน้าลูกชายมาประมาณปีหนึ่งใช่ไหม
ปีหนึ่งใช่ฮะ
ลูกชายนะลูกชายถูกไหม
ครับลูกชาย
น้องลิสบอน
ครับ
นะฮะก็
ด้วยความที่คือบินไปหาก็ลำบาก
อืม
แล้วก็กลับมาก็ต้องกักตัวก่อน14วันนะฮะ
ครับ
ครับผม นะฮะก็วันนี้ติดตามนะฮะส่วนโปรแกรมของไทยลีกนะพี่
ครับ
นะครับวันนี้ท่าเรือก็จะลงเตะด้วยนะครับมาดูว่าจะบี้กับบีจีได้สนุกแค่ไหนนะ
อืม
ก็เจอกับราชบุรีมิตรผลพี่
ครับ
ครับ
คู่นี้ททบ5ถ่ายทอดสดฮะ แล้วก็
ช่องเก้าของเราอ่ะ
ช่อง9ถ่ายคู่โปลิสเทโร FC เจอกับระยอง FC
ครับ
นะฮะสุภาพบุรุษโล่เงิน
ครับ
เจอกับหมานินมังกร เวลา 17 นาฬิกา
ครับ
เปิดช่อง9ไว้เลยฮะ เมื่อวานก็ถ่ายคู่ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุณเจ๋ง
ครับ
โอ้สนุกมากนะฮะ สุดท้ายแล้วเป็นบุรีรัมย์บุกมาเอาชนะได้ 2-1 นะฮะคุณยุทธชัยจิรักขวัญฉายกับคุณเนมรัชนิพงศ์วรสลิน
2-1 2-1 ไง อ๋อ อ๋อคุณเนมบรรยาย
บรรยายเมื่อวานนะฮะคุณ
ไม่ได้ยินเสียงคุณเนมเลยอ่ะ
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
จังหวะช็อตที่มัน
อ๋อครับ
แล้วก็วันนี้
อะไรครับ
ผมคาดว่าถ้าไม่ใช่คู่คุณยุทธ คุณเนมนะ ก็ต้องเป็นคุณวาวกับคุณแมวสมยศแดงยวนฮะ
สมัยยศแดงยวน
<laughs> ก็จะบรรยายในคู่โปลิสเทโร FC กับระยอง FC
ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าคุณสมยศเนี่ยกลับต่างจังหวัดหรือเปล่า
อืม
ไม่งั้นก็ต้องเป็นคุณเนมรัชนิพงศ์
ครับ
นะฮะยังไงก็ติดตามกันได้ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะฮะเปิดรอไว้เลยฮะคุณเจ๋ง
อืม ครับ
นะฮะ 17 นาฬิกาตรง ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับเตะ 18:30 น.ครับตราด FC จะเจอกับนครราชสีมา Mazda FC นะครับ
ครับ
ช่อง NBT 2 HD หรือว่าช่อง 11 ถ่ายทอดสด
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็ฟุตบอลไทยในช่วง ช่วงนี้นะช่วงที่เหลือของฤดูกาลก็จะยิงสดทาง
ฟรีทีวี
ฟรีทีวีก็ดูกันได้ช่วงนี้สบายพี่ดูเนี่ยทางจอทีวีนี่นะฮะ
ครับ ใช่
ครับหยุดยาวนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็ดูบอลกันได้พี่ครับ
ก็ฤดูกาลหน้าเดี๋ยวอาจจะมี
ฮะ
คุณเจ๋งนะฮะทรงศักดิ์
เออไม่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 ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องของบอลไทยไม่ค่
<laughs> ออกตัวตลอดเลยนะฮะ
อยถนัดไม่ค่อยถนัดครับ
<laughs> ทราบข่าวว่ามีผู้ใหญ่ติดต่อมาอยู่แต่ว่าคุณเจ๋งนั้นบอกว่าไม่ค่อยถนัดอย่างนี้ใช่ไหม รับไว้ก่อน
พอเราไปก่อนนะ ไม่ก็ให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถมันเขาก็มีความรู้สามารถเรายังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ไปแบบเนี้ยนะครับผมจัดรายการวิทยุดีกว่าครับ
เข้าวงการคนละครึ่งอะฮะ
เข้าวงการคนละครึ่งดีกว่าสบายใจ เอ้คุณยังมา กระซิบผมอะไรฮะครับผม นะฮะอ่ะก็ นี่คือผลฟุตบอลนะครับ SMS ก็มีบอกว่าสวัสดีครับคุณเจ๋งคุณตุ๋ยนะครับนี่พลมือโตรายงานตัวครับ
ครับผม
สวัสดีเช่นกันนะฮะ
สวัสดีคุณนิพนธ์ครับ
อาร์เซนอลก็วันนี้ลงเตะนะ
ครับ
ครับอาร์เซนอล โหไหววะฮะ
นั่นน่ะสิฮะ
ไม่ชนะมาหลายนัดติดต่อกันแล้วนะ
อืม
แม้ว่ายูโรปาลีกจะได้แชมป์กลุ่มอะไรก็ตามนะครับแต่ว่ามิเกลอาร์เตต้าบอกว่าหวังว่าจะเป็นเหมือน
ครับ
springboard นะพี่นะจะเป็นจุดที่ทำให้ทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางแห่งชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง
เอาเป็นแบบลูป
ชนะดาวด็อกและล่าสุดงานในศึกยูโรปาลีกอะดาวด็อกอะครับวันนี้ก็จะเจอกับเบอร์ลี่นะ
ครับ อย่าเพิ่งไปถึง springboard ได้ไหมฮะเอาเป็น loop แบบโซชาพอไหม
ได้
<laughs> ได้อยู่นะ
เออ
<laughs> จะ springboard มันจะเด้งแรงไปไง
ก็ ครับ
นะฮะเอาเป็น loop ดีกว่า นะ
ก็อาร์เซนอลเนี่ย4เกมเนี่ยแพ้3พี่
อืม
เสมอ1อ่ะล่าสุดก็แพ้เนี่ยไปแพ้สเปอร์ 0-2 ไง
ครับ
ครับ
อืม
ปัญหาของพวกเขาคือการทำประตูด้วยเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ย
ใช่
ยิงได้ลึก10ลูกเองพี่
โอบาเมยังยังปืนฝืดไปหน่อยนะ
โอบาพอไม่ยิงเนี่ยตั้งแต่ในทีมก็ไม่ยิงเหมือนกันฮะ
ฤดูกาลนี้ ไม่ยิง
เฮ้ยหรือพี่เราไม่ยิงเราก็ไม่ยิงไม่ให้อะไรไม่ใช่นะต้องช่วยกันยิงนะอาร์เซนอลนะ
เออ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 
ไม่ได้นะ
ครับ
ครับ
คืนนี้จะเจอกับเบอร์ลี่
เบอร์ลี่ก็ผลงานไม่ดีพี่
ตี 2:15 นาที
เบอร์ลี่ก็สลับแพ้สลับชนะอะไรบานี้นะฮะ
ต้องเอาแล้วใช่ไหม
หนักไปทางแพ้ด้วย
เออ ต้อง springboard แล้วใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นจุดที่จะทำให้กระโดดขึ้นมาแล้ว
ครับ นะฮะ
บอกว่าผมและน้องทีมงานนะครับในคลับสนุกเกอร์ยังคงติดตามฟังเจ๋งคนขยันและคุณตุ๋ยพัชระหนุ่มหน้ามนคนป่าน้ำโพดูเหมือนเจ๋งพอใจ อะไรฮะ ผลบอลเป็นใจหรือเปล่าคืนนี้ลิเวอร์พูลของเราจะบุกไป
อารมณ์ดี ครับ
แบ่งแต้มเจ้าสัวน้อยได้ไหมช่วยรีวิวฟันธงจากใจด้วยครับคุณตุ๋ยและจากเจ๋งตีใหญ่ปากน้ำคนเดิมครับ
คุณตีใหญ่ปากน้ำนี่ อยู่ในคลับสนุกเกอร์หรือเปล่านะฮะในช่วงเช้านี้น่าจะใช่นะ
นะใช่พี่ เพราะว่าตอนนี้ก็มีสนุกเกอร์ไง
แล้วก็
ไอรายการ Scottish Open อะพี่
หมายถึงว่าแกติดตามการถ่ายทอดสดอยู่เหรอฮะ
ก็ไม่ได้ติดตามก็ไปแทะไปนี่นะครับผมขาไปแล้วคือนั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะขากลับเดินนะพี่ มอเตอร์ไซค์หมดไปกับค่าโต๊ะไปแล้ว
หามอไซค์ไม่เจอเหรอฮะ
หาไม่เจอหายไปแล้ว
ไม่มี
ก็เหมือนกับ หนังอะไรพี่หม่ำกับพี่ค่อมชวนชื่นไง
ครับ
ที่พี่ค่อมเขาไป เป็นตำรวจเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ตำรวจก็ไปจับไอ้วงไฮโลพี่หม่ำไปฮะ ครับ
ไม่เหลือเลย
จับปั๊บ
ชุดเชิ้ตตำรวจหายหมด
จับอ่ะ เดี๋ยวก่อนสิครับผม มีอะไรมีเนี่ยนี่500หมดแล้วปุ๊บสักพัก ถอดชุดออกเลยนี่รับประกันชุดได้
จำนำไว้ก่อนแล้ว
จำนำไว้ก่อนสุดท้ายไม่เหลือเลย
เหลือแต่กางเกงในตัวเดียว
เหลือแต่เกงในตัวเดียวนะคอมอ่ะพูดอย่างฮาเลยอ่ะ
เออเออ
ครับ
อันนี้ผมเคยดูผ่านเหมือนกัน
เคยดูไหม
ฮาทุกช็อตนะฮะนักคอมเนี่ยเออเป็นอะไรที่แบบว่าดูแล้วมีความสุขอะคุณเจ๋ง
ไม่คือตัวนี้เราดูข่าวดูแล้วรู้ย้อนหลังได้ไง
อืมอืม
แล้วก็ดูข่าวที่ช่อง 9 MCOT HD หมายเลข30จะ รายงานก็คุณ โจกัมพูอ่ะ
ครับ
กับคุณรัชนีใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
ครับสองคนนี้ก็ตลกนะ
ครับ
ก็ตลกของพี่โจคนเดียวฮะครับ แกก็เล่าไปขำไปตลกอยู่คนเดียวนะ ผมจะ บางครั้งเนี่ยอยากจะปารีโมทใส่อยู่นะ
มีมันก็มีคนดูก็พอได้ยิ้มยิ้มนะฮะบางช็อตนะคุณเจ๋งบางช็อตก็ฮา
ฮาเหรอ อ๋อเหรอ แกเล่าข่าวฮานะ
<laughs> ฮาคนเดียวแหละ
คืออยากให้ฮา ก็ ช็อตที่เขาไปตำรวจอะไปจับวงไพ่ไง
ครับ
เออ เอามาบ่อยมากเลยอะ บางครั้งป้าวิ่งวิ่งไม่ทันอะ ไปหลบ
เออไปหลบ
ไปหลบอยู่ใต้เตียง
เอออันนี้เหมือนในหนังนะ
เออบางคนเนี่ยไป
ผม
แอบ เล่นไลน์อยู่ในมุ้งอะพี่ ไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
ทำกับข้าว
เข้ากับเข้า
<laughs> มีแต่กระทะเปล่าๆนะเคาะก้องแก๊งก้องแก๊งมาแล้วก้องแก๊งอยู่ <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย
โดนนะฮะ
โดน
อ่ะก็
ครับ
เสพในส่วนที่ทำให้เรามีความสุขแล้วกันโดยเฉพาะข่าวนะคุณเจ๋งนะ
ครับ
บางทีมันก็มีข่าวที่เคร่งเครียดบ้างข่าวที่สนุกสนาน ดูฟุตบอลเนี่ย
อืม
ไม่เครียดหรือว่ามีบ้าง
ก็เครียดเหมือนกันดิ ส่วนทาง Facebook ตัวนี้ก็เข้ามาโหดูกันอยู่24คนนะฮะ
ครับ
จากคุณโหเทพบุตรสามพลายก็ส่งเข้ามานะคุณซอยนี่นะฮะ
อืม ฮะ
ครับบอกว่าพี่ตุ๋ยทำไมหน้าแดงครับรวมกันมันกว่าแต่เช้าเลยเลยครับพี่
<laughs> คุณภาพคนนะ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
ปีโป้เอาครับสวัสดีครับนักจัดทั้งสองบางเจ๋งตั้งแต่ แบบโครงการคนละครึ่งเนี่ยหายบ่อยนะครับเขาบอกว่า
เฮ้ยแต่มาที
มาทีเฮ้ยมาอยู่
เพราะว่าต้องมา
เดี๋ยวว่ากันในเบรกหน้าพี่
ให้เยอะขึ้นไงต้องมาให้เยอะขึ้นเพราะว่าปริมาณมันน้อยต้องมาให้มันเยอะ
ประมาณเยอะๆไงใช่ใช่ใช่ ก่อนจะพักกันนะครับขอบคุณก่อนนะครับสีเบเยอร์ชิลแอนตี้ไวรัสที่มีโกไอออนกำจัดฮิวแมนโคโรนาไวรัสได้นะครับ
ๆครับขอบคุณเอสโซเซเนจีซูพรีมพลัสนะครับน้ำมันพรีเมียมดีที่สุดจากเอสโซปกป้องเครื่องยนต์2เท่านะครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ
ครับ
กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย ดีเซลบางจากทุกชนิดในกรุงเทพกำมะถันต่ำช่วยลดฝุ่น PM 2.5 1 ธันวาคม 63 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64
เวลา 8 นาฬิกา รักชาติศาสน์กษัตริย์ช่วยกันขจัดภัยให้บ้านเมือง